ทำงาน สี่ เดือนเครดิตไม่ถึงปีก็สามารถออกรถกับเซลล์เต๋าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เต๋ามีรถใหม่มานำเสนอเป็น Toyota Vios ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ หนึ่ง เลยนะคะ ผ่อนเบาๆ สบายๆ นะคะ หกพัน กว่าบาทนะคะ สอง นะคะ รายได้นะคะไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้ สาม เคยมีประวัติอาจจะไม่ถึงปีนะคะ ผ่อนบัตรเครดิตสินเชื่อเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถกู้ได้ สี่ ทำงานไม่ถึงปี สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนแล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถกู้ได้เลยนะคะ Vios คันนี้ และที่สำคัญรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย สองจุดสี่เก้า ค่ะ อ่ะ คันนี้เข้ามาใหม่เมื่อวานเลยสดๆร้อนๆ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ปี สองพันสิบหก มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ยางใหม่เลยนะคะ สภาพสวยกิฟเลยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคานะคะ บอกเลยว่าจึ้งมากๆนะคะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินดาวออกรถ ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือนนะคะ รุ่น E นะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ราศีไหนก็ใช้ได้ เพราะเป็นสีมังกรค่ะ สีเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพามาดูข้างหลังกันนะคะอ่ะรุ่น E เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ออกออกห้างอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ป้ายแดง ราคามือสองถูกกว่ากันเกือบครึ่งนะคะ รถสวยใหม่กิฟสภาพเดิมและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถเติมน้ำมันได้ทั้ง เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ นะคะอ่ะเดี๋ยวต่อจะพามาดูข้างหลัง ข้างหลังกว้างมากนะคะ ข้างหลังของเขานะคะจะเป็นที่เก็บของตัวนี้สามารถเก็บของได้เยอะนะคะ มาดูภายในกันค่ะ ข้างหลังสำหรับคันนี้นะคะ ตัวถังบอดี้สวยรถเดิมนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ยังไม่เคยลงพื้นสวยมากนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูสภาพภายในกัน ภายในจะเป็นสีเบจให้แมทกับภายในรถนะคะ ซึ่งเป็นสีครีมนะคะ เบาะผ้านะคะ บอกเลยว่าเบาะผ้าดีมากๆ ดียังไงคะหนึ่งไม่อมความร้อน แล้วเบาะผ้ากึ่งกำมะหยี่เห็นไหมคะทำให้เวลาเรานั่งนะคะ ไม่อึดอัด และก็ไม่ร้อนด้วย แล้วก็ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ตัวนี้ออปชันเขาก็จะมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Airbag คู่ เอ บี เอส นะคะ ดูข้างหน้าเสร็จแล้วเรามาดูข้างหลังกันว่าสภาพเป็นยังไงนะคะ ข้างหลังนะคะ เนื่องจากคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวนะคะ ข้างหลังเขาจะยังไม่ไม่ค่อยได้ถูกการใช้งานเท่าไหร่ ฉะนั้นข้างหลังจะใหม่มากเลยนะคะ เบาะจะฟูแล้วก็ยังหนาแน่นอยู่นะคะ จะไม่มีรอยยุบนะคะ โอเคเลยเนาะสำหรับใครที่ทำงานเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็กู้ได้คันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจรถยนต์มือสอง Toyota Vios คันนี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ลูกเต๋านะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ